สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดจะมาดองผักบุ้งนาหรือว่าผักบุ้งดองนั่นเองนะคะ ใครเคยทานบ้างเมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆแต่อร่อยมากๆนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีแค่ผักบุ้งนา มะขามเปียกแล้วก็เกลือป่นเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำผักบุ้งไปล้างก่อน แต่ว่าก่อนจะไปล้างเราก็จะมาหั่นเขาเป็นท่อนๆก่อนนะคะ ความจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าชาวบ้านทำนะ เมื่อก่อนเวลาที่ไปเยี่ยมแม่ย่านะคะ เขาก็จะทำให้กิน เขาก็ใช้มือนี่แหละบิดเอาเลย ไม่ต้องมาหั่นให้สวยงามอะไรแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เราทำทานก็ใช้วิธีเอามีดหั่นอย่างนี้ก็ได้ ส่วนใบนะลิดออกบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าผักบุ้งดองเราไม่ต้องให้เขามีใบเหลืออยู่เยอะนะคะ เราก็เอาออกบ้างเลย ให้เหลือเป็นก้านๆเนี่ย ใบอย่างนี้ก็เอาออกได้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปล้างทำความสะอาดกันค่ะ เราก็จะล้างเขาด้วยเกลือป่นนะคะ ใส่ลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เปิดน้ำเคล้าๆเขาสักหน่อยนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผักบุ้งนาที่เราเก็บเองก็ล้างเขาแค่หนึ่งน้ำก็พอ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาอันเนี้ยเราก็แช่เขาไว้สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อความสะอาดค่ะ พอดูว่าสะอาดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาล้างเขาอีกหนึ่งน้ำค่ะ แล้วก็นำขึ้นได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมะขามเปียกนะ สองถึงสาม ฝักค่ะ ใส่ลงไปได้เลยนะ เกลือป่นค่ะ หนึ่งช้อนชานะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำน้ำสะอาดเทใส่ลงไปสักหน่อยนึงค่ะ ประมาณหนึ่งถ้วยนะ แล้วก็ให้เราขยำได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยบีบเขาแรงๆได้เลยนะ เพื่อให้ผักบุ้งเขาอ่อนตัวนะคะ ในการทำผักบุ้งดอง เราจะใช้เป็นผักบุ้งที่เป็นผักบุ้งแดงๆแบบนี้นะ ผักบุ้งนาเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ใช้ผักบุ้งไทยหรือว่าผักบุ้งจีนนะคะ อันนี้เนี่ยบีบๆเลย บีบให้เขาอ่อนตัวนะคะ เมนูนี้นี่จะทานกับน้ำพริกอร่อยมากๆเลยเมื่อก่อนนี้ถ้าอย่างเป็นช่วงหน้าทำนานะ ทำออกไปแล้วก็ไปนั่งทานเถียงนาทานที่ทุ่งนี่อร่อยสุดๆเลยนะคะ จิ้มกับน้ำพริกนี่เข้ากันมากๆเลย อันนี้ก็ให้เราบีบไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะ บีบไปจนเขาอ่อนตัวแล้วก็ความเปรี้ยวของมะขามเปียกจะซึมเข้าไปอยู่ในผักบุ้งเลยนะคะ ค่อยๆบีบไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้นะคะ เราบีบเขาแรงๆได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าผักบุ้งเขาจะช้ำนะคะ เพราะว่าตัวมะขามเปียกเนี่ยเขาจะช่วยให้ผักบุ้งของเรายังคงความกรอบอยู่นะคะ เราก็จะบีบขยำขยำเข้าไปแบบนี้ค่ะ เนี่ยรอให้เขายุบตัวสักหน่อย ก็จัดใส่จาน โอ้โห แซ่บมากๆนะคะ นี่ทานคู่กับน้ำพริกกะปิ น้ำพริกตาแดง ข้าวเหนียวสักหน่อยนึงนะคะ ไข่ต้มหรือว่าไข่เจียวนี่ โอ้โห แซ่บสุดๆเลย ใครเคยได้ทานเมนูนี้กันบ้างไหม ทานกันบ้างไหมเนี่ย เมนูผักบุ้งดองนะคะ แซ่บสุดๆ นี่นะคะ ก็เริ่มได้ที่แล้วนะ เพียงแค่นี้นะคะ เนี่ย ตอนนี้ก็ได้ที่ดีแล้วนะ พวกกากๆมะขามเปียกทั้งหลาย หยิบออกได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะไม่เอาออกก็ได้ ไม่มีปัญหานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมจัดเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ โอ้โห แค่นี้ก็หิวแล้วนะเนี่ย นี่นะ ผักบุ้งกรอบๆเลยนะคะ น้ำดองของมันเนี่ยเราก็ราดลงไปได้นะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครต้องการทานเลยก็สามารถทานได้นะคะ หรือว่าใครจะตากให้เขาแห้งสักหน่อยนึงเนี่ยก็อร่อยมากๆเช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะทำง่ายเป็นเมนูที่อร่อยสุดๆ ลองทำกันดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผักบุ้งดอง เมนูแซ่บๆ ทำง่ายประหยัดใช้เวลาไม่นาน ทานกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็น้ำพริกสักหน่อย อร่อยสุดๆ ลองทำกันเลยนะคะ